สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานตัวฟังก์ชัน Mutiview ของตัว ที วี LG ซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่ใช้ชื่อว่าระบบปฏิบัติการ WebOS ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ในปีนี้จะไม่ได้ใช้เป็นชื่อ WebOS เจ็ดจุดศูนย์ แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้นะครับ ผมขอเท้าความนิดนึงนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยฟังก์ชัน Mutiview นะครับ หรือในชื่อไทยว่าหลายมุมมองเนี่ยนะครับในปีล่าสุดที่รองรับนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ WebOS เวอร์ชัน สี่จุดห้า นะครับ ที่รองรับในบางรุ่นเนี่ยนะครับ การทำงานเนี่ยนะครับ เขาจะเน้นการเปิดใช้งาน สอง Input ก็คือ เอ่อ Input หลักเนี่ยเป็นตัว Live ที วี นะครับ หรือเสาอากาศนะครับ ส่วน เอ่อ Input ที่สองเนี่ยนะครับ อาจจะเปิดพร้อมกับตัวช่องสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หรือ เอ วี หรือบางท่านต่อ Component ไว้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการจับคู่ สอง Input เนี่ยนะครับแต่สำหรับตัวซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ เขานำฟังก์ชันนี้กลับมานะครับ ส่วนการทำงานเนี่ยมันอาจจะมีการทำงานที่แตกต่างนะครับ จากตัวซีรีส์ปี สองพันสิบเก้า นิดหนึ่งนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ แล้วการทำงานให้รับชมกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับรุ่นที่รองรับนะครับของตัว ที วี LG ในซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสอง จากที่ผมตรวจสอบจากสเปคบนเว็บไซต์ แอล จี ดอท คอม สแลช ที เอช นะครับ พบว่ารุ่นที่รองรับเนี่ยนะครับ แนะนำให้ดูที่เป็นชิปประมวลผลตั้งแต่ Alpha เซเว่น ขึ้นไปนะครับ พวก Alpha เซเว่น Alpha ไนน์ เนี่ย อันนี้รองรับหมดนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็นตัว ยู เอช ดี ที วี เนี่ย และ NanoCell นะครับ ในหลายๆรุ่นเลยนะครับ เขาจะยังใช้เป็นตัว Alpha ไฟว์ อยู่นะครับซึ่งพวกนี้เขาไม่รองรับนะครับ แต่ก็ยังมีเหมือนกัน มันจะมีปนมาตัวไซส์ที่เป็น แปดสิบหก นิ้วนะครับ เช่นตัว ยู คิว เก้าพัน นะครับ หรือ NanoCell ที่เป็นตัวไซส์ แปดสิบหก นิ้วเนี่ย เขาใช้เป็นชิปประมวลผล Alpha เซเว่น แล้ว ซึ่งในสเปคเนี่ยระบุว่ารองรับ Multiview นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว QNED นะครับ หรือตัว โอ แอล อี ดี ที วี นะครับ ปกติก็จะเป็นพวก Alpha เซเว่น Alpha ไนน์ อยู่แล้วนะครับ ก็จากที่ไล่ๆดูเนี่ยก็รองรับทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะสาธิตเป็นการส่งหน้าจอมือถือสะท้อนขึ้นไปบนหน้าจอทีวีด้วยฟังก์ชันแบบปกติก่อนนะ ปกติถ้าเกิดเราเอาตัวมือถือที่รองรับฟังก์ชันสะท้อนหน้าจอเนี่ยส่งขึ้นไปที่บนหน้าจอทีวี LG เนี่ยเขาก็จะแสดงผลขึ้นมาเป็นหน้าจอประมาณนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาสาธิตเป็นการใช้งานร่วมกับฟังก์ชัน Mutiview นะครับของตัว ที วี LG Series ปี สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสัญญาณเข้าหลักนะครับจากตัว Live ที วี นะครับที่เป็นเสาอากาศเป็นตัวสัญญาณเข้า เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ผมเชื่อมต่อกล่องรับสัญญาณเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นแนะนำทุกคนกดสัญลักษณ์ตั้งค่าที่ตัวรีโมทได้เลยนะครับ แล้วให้ทุกคนดูหัวข้อที่ใช้ว่าภาพหลายมุมมองหรือ Mutiview นะครับ จากนั้นหน้าจอเขาก็จะโชว์หมวดหมู่นะครับว่าเราสามารถทำอะไรกับฟังก์ชันนี้ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันแรกผมเลือกเป็น Screen Share ไปก่อนนะครับ จากนั้นหน้าจอเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ก็คือ Input หลักคือ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ผมเปิดไว้ แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยนะครับเป็นฟังก์ชันที่เปิดพร้อมรับให้ตัวมือถือที่รองรับฟังก์ชัน Screen Share ของฝั่ง Android เนี่ยนะครับจัดการจับคู่นะครับ พอตัวโทรศัพท์มือถือที่รองรับฟังก์ชันสะท้อนหน้าจอของฝั่ง Android เนี่ย จับคู่ไปที่ตัวทีวีแล้วนะครับ ครั้งแรกเขาอาจจะมีให้กดยอมรับก่อนนะ แต่ในตัวอย่างเนี่ยผมเคยกดยอมรับการเชื่อมต่อไปแล้วครั้งหนึ่ง มันก็เลยแสดงผลขึ้นมาได้เลยนะครับ คราวนี้พอหน้าจอส่งขึ้นไปที่บนทีวีนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่ง Input หลักก็คือตัวกล่องที่ผมเชื่อมต่อไปที่ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่สะท้อนขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งการแสดงผลสองหน้าจอนี้นะครับ ตัวทีวีเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าต้องการรับฟังเสียงจาก แหล่งไหนนะครับ ซึ่งตัวฟังก์ชันเนี่ยนะครับก็จะมีให้กดเลือกที่เป็นรูปลำโพงด้านบนเนี่ยจากตรงนี้ได้เลย
หลังจากนั้นตำรวจสอนอทองหล่อเข้ามาระงับเหตุ แต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่สงบนะคะ
สำหรับเมนูย่อยเพิ่มเติมด้านบนนะครับ มันก็จะมีให้เลือกอยู่ สามสี่ โหมดนะครับ โหมดแรกเนี่ยพอเรากดเลือกไปมันจะทำให้ตัวหน้าจอมือถือนะครับแสดงผลแบบเต็มจอ ถ้าเราจะให้มันได้สัดส่วนเราก็พลิกหน้าจอมือถือได้นะ ส่วนถ้าเราจะกลับไปที่หน้าเดิมเมื่อกี้นะครับ เราก็กดปุ่มสัญลักษณ์สีฟ้าที่รีโมททีวีค้างไว้นะครับ ส่วนเมนูต่อมานะครับ พอเรากดเลือกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นการแสดงผลแบบ Overlay หน้าจอสองหน้าจอซ้อนกันนะครับ ต่อมาเป็นการใช้งานฟังก์ชัน Multiview ร่วมกับตัวกล้องเว็บแคมนะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาเรากดเข้าไปที่ฟังก์ชัน Multiview หรือภาพหลายมุมมองเนี่ย มันจะมีหัวข้อกล้องขึ้นมานะครับ ซึ่งผมลองเอาตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยเชื่อมต่อไปที่ช่องสัญญาณ ยู เอส บี ก็พบว่าเราสามารถดูทีวีนะครับจากแหล่งสัญญาณเสาอากาศนะครับ หรือสัญญาณเข้า เอช ดี เอ็ม ไอ จากกล่องที่ผมต่อไว้เนี่ยพร้อมกับตัวกล้องเว็บแคมได้นะครับ แต่จากการทดสอบในวันที่ถ่ายทำเนี่ยพบว่าเป็นการเปิดกล้องขึ้นมาอย่างเดียวเลยนะครับ มีให้เลือกแค่หมวดหมู่ว่าเราจะเปิดรับฟังเสียงจากแหล่งไหนนะครับ ต้องการใช้เป็นฟังก์ชัน Overlay หรือเปล่าประมาณนี้เอง ส่วนการทำงานอื่นๆของกล้องที่ใช้งานร่วมกับตัวทีวี สองพันยี่สิบสอง ของ แอล จี เนี่ย เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตไปทดสอบเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับฟังก์ชันสุดท้ายนะก็จะเป็นฟังก์ชันการทำงานร่วมกับตัวสัญญาณเข้าเสาอากาศหรือ Live ที วี นะครับ ร่วมกับฟังก์ชัน Screen Share เท่านั้นนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการทำงานของฟังก์ชัน Multiview ของตัว ที วี แอล จี ในซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ การทำงานก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไร ส่วนสำหรับการทำงานของตัวกล้องนะครับที่เชื่อมต่อกับตัวทีวีว่ามันสามารถทำอะไรยังไงเพิ่มเติมได้บ้าง เดี๋ยวถ้าผมทดสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไงขออนุญาตมาแชร์กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ